คนที่ฝึกพร้อมกับหลวงตาน่ะเขายังรู้เขายังไม่รู้เลย <laughs> ใช่ไหม เพราะต่างคนต่างไปตามเวลา ส่วนหลวงตากับพวกก็ไปวัน วันศุกร์กลางคืน ตั้งหลายปีนะฮะ ช่วงหลังพอท่านอายุมากขึ้นเนี่ย ไปรบกวนหลวงพ่อ เขาห้ามไป <laughs> ก็เลยไม่ได้ไป ไปกลางวันแล้วตอนเนี้ยผลนี้กลางวันคนก็เยอะนะตอนเนี้ยเออ โอ้เสร็จเลย สมัยที่อยู่ไปกับท่านกลางคืนนะหกโมงไปรวมกันที่วัดสแกนประมาณนั้น โอ้ยคุยสนุกท่านพูด อธิบายหลายเรื่อง เรื่องนะเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เรื่องนี้โดยตรงทำให้ฝึกไม่ได้หรอกครับ เพราะการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นธรรมชาติ คนที่เขาค่อยฝึกเนี่ยมันจะมีความรู้สึก มันจะขยันไปเองมันจะชินไปเอง อย่าไปหยุด หยุดไม่ได้เราถึง มาสร้างสถานธรรมไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่หยุดเลย เนี่ยเริ่มไป เริ่มไปน่านนะให้หลวงพี่ไปดูที่ที่น่านเขาถวายมา อุตรดิตถ์อาจจะเพิ่มโอ้หลายที่อะเพิ่ม ไม่สร้างศาลาอย่างเงี้ย ไม่สร้างอะไร <laughs> ลงลงทุนน้อยกำไรเยอะ อ้าว ถูกนะลงทุนน้อยกำไรเยอะไม่รู้ใครสวดเมื่อไหร่ก็ได้บุญเมื่อนั้นแหละเออ เราจ้างมาท่านให้ท่านสวดมนต์น่ะ เออท่านเราต้องการความสว่างของท่านไง <laughs> แล้วใครได้ ก็เราไงได้เออ ธุรกิจเนี่ยธุรกิจบุญไง ถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วโอ้นึกไม่ออกก็แย่แล้วล่ะ ธุรกิจบุญมันก็ไปตามมนุษย์ตามวิญญาณตามรูปลักษณ์ที่เราสร้าง แผ่กระจายออกไปยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งกลับมามากเท่านั้น ได้นิดเดียว นิดเดียวนะ ก็สองพันปีนิดเดียวไหมนิดเดียวนะ ถ้าคนที่ปรารถนาเป็นโพธิสัตว์เป็นหน่อพุทธวงศ์พุทธเจ้าองค์ข้างหน้าเนี่ยจังหวะนิดเดียวเลย อย่างเราเนี่ยยังไม่รู้เลย เกิดมาจากไหนก็ไม่รู้ ตายแล้วไปไหนก็ยังไม่รู้เลยพ่อไม่ฝึกไง ถ้าฝึกมันก็ต้องรู้ดิ เหมือนเราเรียนทางโลกอะ เราเรียนเราไม่รู้เราก็สอบไม่ได้แล้ว เราก็ไม่รู้แล้ว <laughs> กูก็เละเทะไปแล้ว <laughs> ใช่ไหมชีวิตก็เละเทะไปแล้ว เพราะเพราะไม่ตั้งใจเรียนนะทางโลก มาสวดมนต์ภาวนามาสวดมนต์เนี่ยก็ไม่ตั้งใจสวด อายุมากขึ้นแล้วใครจะดูแลเรา ปัญหา มีตัวอย่างให้เห็นที่ถ้ำเยอะเลยฮะ อายุมากแล้ว ไปไหนก็ลำบากแล้ว ไม่สวดมนต์ ผีก็ไม่ดูแลแล้ววิญญาณก็ไม่บริการแล้ว เออกินอะไรต้องขอเขากินแล้ว เออ ถ้าคนสวดถ้าคนฝึกจริงๆอ่ะเขาไม่ขอใคร ไม่ขอใครหลวงตาเคยขอใครไหมเอา ไม่มีพระป่าไม่เคยขอไม่เคยแจกทอง อาชีแจกกับคนอื่น อ้าวไม่มีก็อย่าทำไง สวดมนต์ดีกว่า บุญมากกว่าอีกสวดทุกครั้งสว่างทุกครั้งสว่างไปเรื่อยๆเนี่ย พอมันเบาเนี่ยมันสว่างไปโลกธาตุนู่น พอสวดปั๊บเนี่ยไปแล้ว เทพพรหมทุกชั้น พวกหมดเลยเออ แล้วเรานึกอะไรเนี่ย เขาไม่ช่วยเป็นไปไม่ได้หรอก มีหลายคนเนี่ยไม่เรียนหนังสือนะ เมื่อวานยังคุยกับเขาเลย ตอนไปฝึกที่ถ้ำอายุสิบกว่าสิบกว่าขวบแค่นั้นเอง จบมหกแล้วก็ไม่เรียนเลยพ่อหลวงตาบอกไม่ต้องเรียน อยากทดลองว่าศาสตร์เนี่ยมันได้จริงๆไหม เมื่อวานถามตอนนี้ใช้รถอะไร รถ บี เอ็ม รุ่นใหม่ ไม่ได้เรียนหนังสือนะจ๊ะ นอนนะจ๊ะ นอนให้ลูกน้องทำนะจ๊ะ เออ แต่เขาสวดตั้งแต่ จบมหก จนทุกวันเนี่ยจริงๆเขาทำบุญตั้งแต่เด็กนั่นแหละแต่เขาไม่ได้สวด เป็นไง ฟังแล้ว <laughs> รู้สึกยังไง เรียนทั้งโลกนะ จบ ด็อกเตอร์เอาจบด็อกเตอร์ไม่รู้จะทำงานแล้ววะ ไม่รู้จะรวยหรือเปล่า แต่สวดมนต์นี่รวยแน่นอนนะล้านล้านเปอร์เซ็นต์ สวดจริงๆนะจ๊ะ ไม่ใช่สวดแล้วก็ เล่นเกมหรือพูดคุยกันไม่ใช่ คุณต้องอยู่กับเนี่ยโดยเฉพาะพรหมวิหารไปตัวหล่อเลี้ยงเลย เลี้ยงพุทธมนต์ทุกทุกทุกพุทธมนต์น่ะ พรหมวิหารเนี่ยคือไม่ทำร้ายตัวเองอะ ใครจะว่าอะไรกูไม่สนกูสวดมนต์อย่างเดียว <laughs> มึงจะดีมึงจะเลวไงกูไม่สนน่ะ กูสวดมนต์อย่างเดียวจบ ทำไปเรื่อยอะ ทำจนชินอะ คิดซะว่า อยากพิสูจน์ว่า ไอ้ที่ท่านสอนเนี่ย มันมีประโยชน์ขนาดไหนเออ ถ้าคุณไม่ทำวันนี้ท่านบอกถ้าเองไม่ทำวันนี้ พรุ่งนี้เองก็ไม่ทำ มะรืนเองก็ไม่ทำ ถ้าเองทำวันนี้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 ไปเรื่อยๆไงก็วันนี้ไง <laughs> แล้วปีหนึ่งอ่ะกี่วันนะ สามร้อยหกสิบวันใช่ไหมเออ ร้อยปีกี่วัน สี่หมื่นวัน วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้ววันนี้กูบันทึกอะไร ทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม นั่นคือการนั่นคือกรรมการบันทึกทุกลมหายใจเข้าออก แม้แต่ฝันแม้แต่นอน ถ้าฝัน ก็บันทึก เนี่ย คิดไม่ออกก็แย่แล้วล่ะ <laughs> ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาที่ทำให้เรางมงายคนมันงมงายไปเอง พุทธเจ้าพุทธเจ้าท่านสอนเรื่อง การเวียนว่ายตายเกิด ไม่เกิดได้ยิ่งดี แต่ต้องเข้าใจการเวียนว่ายตายเกิดเพราะมันตายแล้วมันเกิดมันตายมันเกิดมันตายมันเกิด อ้าวก็ถูกแล้วอ่ะ ไม่มีใครไม่ตายในโลกเนี้ย ตายหมดแล้วก็เกิด <laughs> เวียนว่ายตายเกิดโลกนี้ไม่ใช่ของใคร ของใครไหมไม่มี เออมึงจะใหญ่มึงจะเล็กจะรวยยากดีมีจนยังไงอ่ะ เอาอะไรไปได้ไหม ตายแล้ว ไม่ได้สักคน ถ้าอยากมีประโยชน์กับตัวเองนะ ไม่อยากมีทุกข์นะต้องสวดท่านบอก เวลาเองมีทุกข์เนี่ย เองจะเข้าใจเองจะ เองจะบรรเทาทุกข์ได้ยังไง เองรู้ เวลาเองมีสุขทางโลกเนี่ยเองก็จะไม่ติด เองก็ต้องฝึกต่อเตรียมตัวที่ต้องตายแล้วเกิด มนุษย์ สำคัญที่สุดแล้วคือ ปัจจัยสี่เออ <laughs> ใช่ไหม มีข้าวมีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องห่มยารักษาโรคจบ ถ้าเราไม่ดิ้นรน อยาก ทุกวันมันติดวัตถุมีความอยาก อยากเหมือนคนอื่นเขา ทำดีก็ได้ทำไม่ดีก็ได้เพราะความอยากใช่ไหม ถ้าทำไม่ดี <laughs> ติดภูมิติดชาติติดภพไปทางโน้นติดความไม่ดีไปยาวเลย ถ้าติดความดีก็นู่นยาวเหมือนกัน นี่คือการเวียนว่ายตายเกิดที่ท่านสอน ไว้ หลวงตาก็เลย ลาออก ลาออกจากงานนะจ๊ะ สมัยก่อนฟองสบู่มันกำลังขึ้นนะ โบนัสตั้ง ห้าหกเดือนนะจ๊ะ เพื่อนมันบอกมึงบ้าแล้วมึงอะ หลวงตาพูดกับมันว่าไงด้วย ถ้ากูฝึกจริงๆเนี่ยกูรวยหลวงพ่อบอก อ้าวออกแล้วเนี่ยไม่ฝึกได้ไงอ่ะ เออ โดยบังคับตัวเองชัดๆเลย นี่คือการบังคับตัวเอง ถ้าคุณเข้าใจเนี่ยมาอยู่นี่เนี่ย ต้องฝึกให้เลี้ยงตัวเองให้ได้ในอนาคตไม่รู้ละใครมองเราว่าดีอะ ถ้าคนเคยผูกพันกันในอดีตเนี่ยมองปั๊บเนี่ย น้ำตาไหลน้ำลายยืดเลยล่ะ เพราะเหตุอะไรล่ะ เพราะเรานำคลื่นพุทธคุณธรรมคุณสังผ่านเราเวียนตลอด คลื่นจักรพรรดิคลื่นไตรสรณาคมคลื่นพรหมวิหารคลื่นหลวงปู่ <laughs> ใช่ไหมผ่านแล้วตลอดเพราะเราบริกรรมตลอด สวดมนต์ขี้เกียจแล้วก็แผ่ เออ เราก็พิจารณา เออ เราก็โมทนาบุญ เราก็อยู่กับบุญนะชีวิตอยู่กับบุญ ท่านมีชีวิตอยู่กับบุญนี่นะ ท่านไม่คุ้นกับความสงบสงบนี่เป็นไปไม่ได้หรอกจิตท่านสงบแน่นอนนะ ขึ้นที่ไม่ดีรับทางตาหูจมูกลิ้นกาย ท่านรู้ แต่ท่านไม่ต่อท่านไม่มีอาการ รู้หมดแหละ เพราะจิตมันเบาแล้ว จิตเป็นพรหมแล้ว สวดทุกวันนะ ไม่กี่ปีก็ขึ้นพรหมแล้ว คือจิตไม่รำคาญแล้วไง นั่นก็คือพรหมนะจิตไม่รำคาญเนี่ยเวลาสวดมันจะเพลิน เวลาสวดเพลินแล้วมันก็แผ่ไปตามเป้าหมายได้เลย แล้วก็ไปดู ที่เรา ที่เราจ่อไปนั่นนะดูผลงานว่ามัน มันได้ไหม ไม่ใช่สวดแล้ว ก็ไม่ได้พิจารณาก็ไม่ได้พิสูจน์อะไร ก็ไม่ได้รวยขึ้นก็ไม่ได้ดีขึ้นเนี่ย หลวงตาว่าเลิกสวดดีกว่า ไม่ต้องสวดแล้วกลับบ้านไปเลย <laughs> เอ้าก็ถูกแล้วไง ก็ถูกแล้วไงเออ เพราะเตรียมตัวจะต้องตายไง <laughs> สวดได้ยังเนี่ย โอ้เหลืออีกหน่อยหนึ่ง <laughs> เพราะฉะนั้น ท่านอยากมีความรู้พิเศษไม่ยากหรอกครับ จริงๆถ้าทนจริงๆนะ ทนฝึกจริงๆนะหลวงตาอยู่ที่ถ้ำตั้งหลายปี ไม่สงบเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ไม่ไปไม่ไปนะจ๊ะ เพราะเหตุไร เราสงบเรานิ่งเนี่ย เรามีสุขมากเลยนะ แต่สุขเฉพาะกูคนเดียว เพราะนั้นพวกฤาษีมันจึงนั่งหลับตา ไม่ลืมอ่ะ ถ้ามันไม่มีความสุขมัน มันจะหลับตาทำไมอ่ะ เออ ท่านไม่เคยเห็นฤาษี ถ้าท่านเห็นฤาษีเนี่ยท่านจะแปลกใจว่ามันนั่งได้ยังไง เป็นเดือนเดือนนะ นานๆออกมากินผลไม้ที เขาฝึกไง เขาฝึกไงเขาฝึกไง อย่างเราเนี่ย สาขาทั่วไปในที่ฟังฟังอยู่เนี่ยนะ มีหูหรือเปล่านะ <laughs> ฟังนะมันเข้าใจ กูตายแน่นอนนะบอกก่อน <laughs> ไม่มีใครอยู่นะต้องฝึกนะ ถ้าไม่ฝึกเนี่ย <laughs> ไม่มีใครช่วยเราได้นะเออ <laughs> นี่การเวียนว่ายตายเกิดมันก็โอ้ยอย่าไปย้อนหลังเลยท่านบอกยังจะไปย้อนเลย กำหนดให้มันได้ก็พอแล้วท่านว่า กำหนดจะเกิดไม่เกิดนี่แหละท่านว่า เพราะการเวียนว่ายตายเกิดมันมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วไง ทางนั้นก็จะฝึกทำไมล่ะ น่าเสียดายนะ ยุคปัจจุบันเนี่ย มัน ให้ความสำคัญกับ วัตถุ มันไม่ให้ความสัมพันธ์กับ การฝึก จิตวิญญาณ เข้าใจไหม ไม่ให้ความสัมพันธ์พระก็ บวชมาก็ไปเรียนนะ เรียนแล้วก็มาด่ากันนะจริงไหมล่ะเอา อันนี้ต้องถูกอันนี้ผิดอันนี้ผิดอันนี้ถูก เขาไม่รู้หรอกหลวงพ่อท่านบอก ท่านบอกหลวงตาเองนะเขาไม่รู้หรอกว่าถูกก็คือผิด ผิดก็คือถูก ไปพิจารณานะจ๊ะ คำว่าผิดก็คือถูกถูกก็คือผิดอ่ะ ถ้าพิจารณาออกท่านบรรลุแล้วล่ะ บรรลุถึงเพดานแล้วล่ะ <laughs> ท่าน ท่านมัวแต่หายใจ ท่านรู้หรือเปล่าว่าท่านจะม่องเมื่อไหร่อ่ะ อืม บางคนนึกว่าโอ้ยแก่มาที่จะเข้าวัด ยังไม่ทันได้แก่เลยม่องก่อนแล้ว ยุคนี้มันยุคอันตรายอย่างยิ่ง ท่านบอกไว้ตั้งแต่อยู่กับท่านเลยอตลท่านบอกอันตรายนะ ไหนจะโรคระบาดไหนจะสงครามไหนจะอุบัติอุบัติเหตุอุบัติภัยไหนจะภัยธรรมชาติ นี่เห็นไหมเนี่ยเรา ปลอดภัยไหม เออ ขนาดคนจะไปหากันต้องปิดหน้า ปิดจมูก เพราะเหตุอะไรอะ พิษ มันมีพิษ เนี่ย อากาศเป็นพิษ เป็นพิษจะสูดเข้าไปแล้วก็เป็นโรค พอเป็นแล้วก็ เป็นทุกข์แล้วแต่เนี้ย เออ มีเท่าไหร่ก็ทุ่มไปให้หมดละ ถ้าไม่มีก็ตาย ก็อย่าให้มันเป็นก็หมดเรื่อง สวดมนต์ไปดิจิตจะได้สว่าง จิตสว่างนะ คลื่นที่ไม่ดีมันเข้ามาใกล้เราได้ไหม พิสูจน์ให้ได้ดิ เนี่ยเขาห้อยผ้าทำไมอ่ะ ผ้าท่านสว่าง ถึงไม่สวดก็ต้องห้อยผ้าไว้ โดยเฉพาะพระของโพธิสัตว์มีหมุนเวียนตลอดเวลา พระที่เป็นรูปลักษณ์ของจักรพรรดิ เป็นรูปลักษณ์ของ พระสงฆ์ที่เป็นโพธิสัตว์ที่เต็มองค์ไหนก็ได้ บารมีท่านยังเวียนอยู่เวียนไปตามรูปเล็กรูปน้อยเพราะนั้นพระท่านสว่างตลอด วิญญาณมันก็มาน้อมกับที่พระ เราไม่สวดมันก็น้อมไปที่พระ พิสูจน์ให้ได้เจ แล้วท่านจะไม่ห่างจากพระเออ นอนท่านก็ท่านท่านก็ต้องห้อยพระ เพราะพระเป็น เป็นที่พึ่งที่อาศัย ในอนาคตแก่มาเนี่ย มันแพงท่านก็ไปไปขายได้ไง เข้าใจไหม ไม่ฝึกไม่ได้หรอกฮะ โอ้ไม่จังเยอะ นี่ไม่มีใครถามแสดงว่ารู้ไปหมดแล้ว รู้ทุกเรื่อง ยกเว้นตัวเอง <laughs> คืออยากให้เข้าใจเรื่องจักรพรรดิมาตอนหลังเนี่ยนะพูดถึง ตอนที่หลวงตาอยู่ถ้ำนะ หลวงตาไม่นิ่งนะ พอนิ่งไปเนี่ย มันมีความสุขก็จริงอะ แต่มันมีความสุขคนเดียว พลังงานไม่หมุนเวียนนะ มันนิ่งเนี่ย พลังงานนิ่งอะเหมือน เหมือนคนที่ ที่ไม่เกิดอะ คนที่ไม่เกิดน่ะทรงเครื่องจักรพรรดิแต่เป็นแก้ว นิ่งสนิทเลย ไม่มีข้างหน้าไม่มีข้างหลังปัจจุบันกรรม ถ้าเป็นโพธิสัตว์เนี่ย ทรงเครื่องเหมือนกันแต่วิบวิบวับวับเพราะนั้น พลังงานหมุนเวียนไปตามรูปลักษณ์ที่ท่านสร้าง ไปตามหมดเลย ต้องเข้าใจนะพูดถึง เราทำบุญกับโพธิสัตว์ ท่านก็จะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่กับเราไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะ สำเร็จในสิ่งที่เรา อธิษฐาน ถ้าเราทำบุญกับพระอรหันต์หรือพุทธะ มันก็ได้ไม่เกินเจ็ดชาติ มันก็หมด มันเจริญแล้วเสื่อมมันหมด แต่โพธิสัตว์ท่านเกิดเวียนว่ายตายเกิดไปอีกนานแค่ไหนอะ เราทำบุญกับท่านอะ <laughs> ท่านจะช่วยเราไหม ช่วย ท่านรู้ เพราะท่านเรียนให้รู้ เรียนเป็นหัวหน้าคนนะ ถ้าท่านเรียนไม่รู้ ท่านก็เป็นพระเจ้าไม่ได้ ท่านต้องรู้หมดละโลกธาตุเนี่ย รู้มนุษย์ทุกคน เวลาท่านตรัสรู้ท่านยังรู้เลยว่าเกิดมากี่ภพกี่ชาติเกิดมาเป็นโน่นเป็นนี่เนี่ยท่านรู้ได้ไง ก็ท่านฝึกไง ท่านฝึก รู้ตัวเองมันก็รู้คนอื่นนะ หลวงพ่อท่านบอกเองก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่แล้วละเป็นปกติ เองก็ค่อยๆฝึกไป <laughs> ท่านบอก ได้น้อยก็ ก็ยังดียังยังได้อยู่ ได้มากก็ถือว่า เอง เองไม่ขาดทุนในการเกิดท่านบอก มันติดไม่ได้นะโลกอะ ความสุขความทุกข์อะไรเนี่ยติดไม่ได้ ติดไม่ได้หมดนะ <laughs> ถ้าเองติดความทุกข์เนี่ย <laughs> ยิ่งหนักเข้าไปนะ ถ้าเองติดความสุขเนี่ยความสุขเนี่ยถามว่าสุขเนี่ยมันจะอยู่กับเองได้นานแค่ไหน สุขจากมนุษย์สุขจากวิญญาณข้างบนข้างล่างอะ คือทุกอย่างนะท่านสอนของความไม่เที่ยงอะนะใช่ไหมล่ะ ไม่เที่ยงเราต้องพิจารณาการเวียนว่ายตายเกิดตามสภาพของความเป็นจริงไง แล้วจะมา ให้ฝึกทำไมอะ ท่านสอนไว้ ถ้าเองมีโอกาส เองก็สร้างสถานปฏิบัติธรรมไป ให้คนแถวนั้นเข้ามาฝึกเตรียมตัวตาย อย่างน้อยๆ เขาฝึกได้ไม่เต็มที่เขาก็ยังฝึกได้อยู่ ถึงเขาไม่มีทรัพย์เนี่ยเขาก็ยังมาอาศัย ฝึก เพราะเราบริการฟรี <laughs> บริการทุกระดับประทับใจฟรีนะ ไหนๆก็มาแล้ว ไหนๆก็ตัดสินใจมาแล้วอย่างที่หลวงตาว่านะ อายเขานะ <laughs> อายนะอายเทวดาอายพรหมอายหมดเลย พวกไม่ใช่น้อยๆนะ อืมญาติเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเนี่ยเพราะชาติเพราะชาตินี้กับญาติที่เห็นก็ใช่ญาตินะชาติที่แล้วว่าญาติเราเยอะนะ แต่ละภพแต่ละชาติญาติเท่าไหร่อ่ะ มันก็ยังเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเรานี่แหละไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวก็ข้างบนเดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวมนุษย์มั่งเวียนไปกับเวียนมันไอ้วัฏจักรวัฏวนนี่แหละท่านว่า วนจน เดี๋ยวก็เป็นหญิงมั่งเดี๋ยวก็เป็นชายมั่ง <laughs> เดี๋ยวก็สองล่างมั่ง <laughs> เดี๋ยวก็สามล่างมั่งประมาณเนี้ยโดยกรรมทั้งนั้นท่านบอก ท่านเรียกว่ากรรมบีบคั้น กรรมตัดรอน เนี่ย ถ้าเราฝึกมาฝึกเนี่ย เราไม่มีกรรมละ กรรมไม่ดีเราไม่มีละ ยกเว้นเราไปนำมาเอง เรามีแต่กรรมดีฮะเพราะเรากินนอนสวดมนต์ เพราะนั้นจิตเราก็จะสว่างตลอดเวลา ความอดทนท่านบอก เองต้องทนท่านว่า <laughs> ทนทำความดีแล้วเองจะเป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณในอนาคต ไม่ใช่ภพชาติเดียว มันหลายชาติท่านบอกจนกว่าเองจะสำเร็จในสิ่งที่เองปรารถนานั่นแหละ คุยขนาดนี้นะ ไม่มีใครใครเข้าใจเลยเนี่ยคงไม่ใช่หรอก ไอ้ที่ไม่เข้าใจคือ พอไปเจอเรื่องทางโลก มันมากกว่ามันก็เลยดึงไป ถ้าเราอยู่อย่างนี้นานเข้าหลายปีเนี่ยออกไปมันไม่สามารถจะดึงเราได้ เราอยู่กับโลกได้อยู่กับสังคมที่วุ่นวายได้ อยู่สังคมที่สุขได้แต่เราไม่เหมือนเขา เราอยู่กับใครก็ได้ แต่จิตเราอยู่ที่ไหนน่ะ จิตเราอยู่กับพระไง เราอยู่ข้างนอกเราก็อยู่กับพระเออจิตมันสว่างตลอด มีประโยชน์เลย มีประโยชน์ มีอะไรจะถามไหมเจ้าวาดเหลืออีก ไม่นานเนี่ย นิดหน่อย รู้ไปหมดแล้วเหลือแต่ทำ <laughs> รู้ไปหมดคือมันไปหมดแล้วไง <laughs> มันไม่อยู่แล้วไงเออ ถ้า ถ้าไปคุยกันหรือจะไปเล่นโทรศัพท์มันก็ไปหมดแล้วนะ พอสวดมนต์เอาเริ่มมาแล้ว <laughs> คลื่นก็ไม่ติดต่อแล้วไม่กำลังคิด กำลังพิจารณาดีๆเอา จบแล้ว จบแล้วไม่ต่อเอาพอจบแล้วไม่ต่อ ไปต่อทางโลกอีกเอาโอ้ มันไม่ทำตามข้อวัด สวดแล้วเนี่ยรีบนอน อ้าวถูกแล้วไง สวดจบก็นอนเลยหลวงตาประจำ เดี๋ยวพวกมาคุยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวพวกมาชวนคุย มัน ถ้ามันมาเราก็แกล้งโกน มันก็ไม่ <laughs> มันมันก็ไม่คุยกับเราแล้วแต่จริงๆเราสวดมนต์ เราสวดต่อ สวดให้หลับพูดที่อย่างเนี้ยเขาเปิดบทสวดตลอดเวลา นำคลื่นของบทสวดเนี่ยเข้าไปที่หู มันเข้าไปที่ใจ แต่ใจเนี่ยเป็นตัวควบคุม ระบบทั้งหมดเลยตาหูจมูกลิ้นกายเป็นเป็นตัว เป็นตัวควบคุม ได้ยินเสียงแล้วก็เล่นละ สาธุ หรือไม่ก็สวดต่อหรือไม่ก็พิจารณาเสียงตาเห็นก็ จัดการแล้ว พอสวดมานานแล้วเนี่ย สมควรจะบวกได้แล้วไง เอ้า จิตบวกไง บุญอย่างเดียวไง ทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงไม่ใช่เฮ้ยไอ้นั่นมันตักของเยอะว่ะไปไปเสือกเขาแล้วอีก มันไม่ดูเลยคนข้างหลังยังเยอะแยะเอาอีกแล้วมีเรื่องอีกแล้ว เรื่องปะทะอารมณ์กันแล้ว <laughs> ไม่ใช่ ไม่ต้องไปเผือกไม่ต้องไปเสือกเขาจะตักยังไงก็ช่างเขาหรอกเดี๋ยวกรรมมาโดนเขาเองนะ ใช่ไหมล่ะ ดูแลตัวเองพอ ทรงอารมณ์ให้อยู่กับพระอยู่กับบทสวดอยู่อย่างเงี้ย น่าเอ็นดูเขาเนาะ เขาไม่รู้จักตัวเองเขาเลยเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนลำบากนะจ๊ะเนี่ยนะพิจารณาแล้ว